สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชมผานทำรุ่นมันแปดใบนะครับ เอามายกร่องมันด้วยนะครับ เร่งด่วนนะครับ ผานโอบมันมีอยู่แต่ยังไม่ได้ประกอบครับ ก็เลย ลองมองผานแปดใบตัวนี้ว่ามันยกได้นะครับ ก็เลยลองมาดัดแปลงลองยกดูนะครับ วิธีการยกก็คือ เอาผาน คู่หน้านะครับ คู่หน้า ปรับเข้ามาหากันให้สุดเลยนะครับ ชนคันด้านใน ทางซ้ายและทางขวานะครับ ก็จะ สามารถยกร่องมันได้เลยนะครับ แล้วก็ขันแขนกลางเข้าให้ผานคู่หลังไม่ต้องลากดินนะครับ ใช้ให้มันแค่ชุดหน้า แล้วก็หาอะไรมา ลู่ลู่หลังร่องหน่อยนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ลู่ก็ได้ มันก็จะเสียบมันเสียบยากลายยากหน่อยนะครับ อันนี้ลู่เพื่อให้หลังมันเรียบนะครับ ลายมันง่ายเสียบง่าย แล้วก็วางน้ำหยดง่ายนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ไม่ต้องไปจ้างคนยกนะครับ ถ้า ใครมีเครื่อง ทำรุ่นมันแปดใบของช้างทองอยู่แล้วนี่สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าทำรุ่นมัน ทำรุ่น ข้าวโพดนะครับทำรุ่นอ้อยได้หมดนะครับ แล้วก็มายกร่องมันได้อีกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้หลากหลายนะครับ สำหรับ เครื่องทำรุ่นมันแปดใบตัวนี้นะครับ ใช้ล้อโยงยกเลยนะครับ แล้วก็พอมันโตก็สามารถทำรุ่นได้นะครับ ระยะของมันก็พอดีนะครับ สับหมกพร้อมนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่ อ่า มันจะออกเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีสี่ท่อ แล้วปกติถ้ายกร่องมันนี่มันต้องใช้แค่สองท่อนะครับ ผมใส่รองพื้นไปบ้างแล้วก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ยกแล้วก็เสียบเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปใส่อีกทีตอนทำรุ่น สองสามเดือนนะครับ ระยะร่องก็อยู่ประมาณ ระยะต้นนะครับ ระยะต้น ระหว่างก็อยู่ประมาณเมตร เมตร เมตรสาม เมตรสี่นะครับ แต่ค่อมรถไถนี่ค่อมได้สบายนะครับ เมตรหกสิบ เมตรห้าสิบค่อมได้นะครับ ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยงาม เดี๋ยวก็ ยกขึ้นอีกทีร่องก็จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้วิดินใหม่นะครับ ที่เกี่ยวกับโพดไปก็ไม่ได้เผาไฟไม่ได้เผาตอนะครับ ก็จะเห็นตอข้าวโพดเยอะหน่อยนะครับ ก็ถือว่า ไถสองเที่ยวปั่นสองเที่ยวนะครับ ก็ถือว่าป่นหมักดินไว้ครึ่งเดือนนะครับ ถึงจะมายกร่อง ดินก็จะเป็นก้อนหน่อยนะ เพราะว่าโรตารี่เนี่ยมันปั่นได้ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เวลาเราใช้ผานยกร่องเนี่ยมันก็จะ งัดดินแผ่นขึ้นมานะครับ ก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวปาดร่องเนี่ยปาดเพื่อให้ดินก้อนออก ข้างบนก็จะสังเกตว่าจะไม่ไม่มีดินก้อนนะครับ ดินก้อนก็จะลู่ไปอยู่ข้างล่างหมด แบบนี้จะจะลายมันง่ายเสียบมันง่ายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้านึกถึง อุปกรณ์ทางการเกษตรก็นึกถึงช้างทอง อินเตอร์เทรดนะครับ ก็ มีเครื่องมือการเกษตรครบวงจรนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ผมนี่ก็เป็น ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า สาม ห้า ห้า นะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผานทำรุ่นมันแปดใบ สินสอดค่าสินสอดก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ไม่รวมส่ง ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ มีทั้งปุ๋ยสแตนเลสอย่างดีนะครับ เกรดสามศูนย์สี่ ใส่ปุ๋ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับ แต่พูดถึงว่าถ้าเราไม่ ไม่ไม่ได้ล่องไกลมากใส่แค่ทีละลูกพอนะครับ มันจะหนัก หนักปุ๊บเวลาเรา เลี้ยวหัวงานหรืออะไรเนี่ย มันหน้ามันจะลอยได้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ทีละลูกนี่ก็เหลือแหล่ครับ ขยันเติมหน่อยครับ ไม่ต้องใส่มากมันจะหนักรถเปล่าๆนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ